สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงตะวันชัยเศรษฐ์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเจรศักดิ์ จิมมณีทอง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ
วันนี้พวกเราจะมาแสดงละครเรื่องพระอภัยมณีค่ะ ณ เกาะแก้วพิสดารได้มีพระอภัยมณี ฤาษีและนางเงือกอาศัยอยู่ในเกาะ ก่อนที่พระอภัยมณีจะขึ้นเรือไปพร้อมกับท้าวสินราช พระอภัยมณีได้ฝากฝังไว้กับฤาษีให้ช่วยดูแลนางเงือกและบุตรในท้องของนาง
ท่านฤๅษี ข้าขอฝากให้ท่านดูแลนางเงือกและลูกของข้ากับนางด้วย
จากนั้นพระอภัยมณีจึงออกเรือไป พอถึงกำหนดคลอด
โอ๊ย ข้าปวดท้องเหลือเกิน
นางครวญครางร่ำไห้จากความเจ็บปวด ฤาษีเห็นเช่นนั้นจึงเป่าอาคมให้นางเงือกหายเจ็บท้อง แต่ก็ไม่ได้ผล ฤาษีแม้จะต้องตัวนางก็ทำไม่ได้ จึงทำได้แต่รอให้นางคลอด อูมีอูเมอูเม บุตรที่ออกมาเป็นชายหน้าคล้ายพระอภัยมณีผู้เป็นพ่อไม่ผิด เนื่องจากผู้แม่เป็นนางเงือกจึงมีกำลังแข็งแรงเหนือมนุษย์ คลอดออกมาได้ไม่นานกุมารที่ออกมาก็คลานได้ทันทีและลงดำผุดดำว่ายในน้ำได้เหมือนปลา
ลูกเลิกเล่นได้แล้ว มาหาแม่เร็ว
วะ ไอ้เด็กคนนี้น่ารักน่าชังเสียจริง ร้องเสียงดังซะด้วย
ลูกชายจ้ะตา เพิ่งคลอดมาไม่นานนี้เองจ้ะ พอคลอดเสร็จก็คลานออกไปนอกบ้าน ลอยทะเลเล่นอยู่กับปลาพะยูน หลานตามไปพบเข้าเลยพากลับบ้าน นี่ก็ว่าจะให้ท่านตาช่วยตั้งชื่อให้และฝากตัวให้ท่านตาช่วยเลี้ยงดูละจ้ะ
เออ ลักษณะท่าทางดีนะ มีราศี ต่อไปจะเป็นใหญ่เป็นโตแน่นอน ข้าจะตั้งชื่อว่า สุดสาครแล้วกันนะ
ขอโทษนะจ๊ะท่านตา
เหตุที่นางเงือกไม่สามารถเลี้ยงดูสุดสาครบนบกได้ เนื่องจากตนเองเป็นเงือกจึงได้ฝากฝังสุดสาครไว้กับพระฤาษี ฝ่ายสุดสาครอยู่ร่ำเรียนวิชากับพระฤาษีจนเติบโตขึ้น ทุกวันมีวิชาอาคมเก่งกล้า วันหนึ่งได้ท่องเที่ยวนอกเกาะแก้วพิสดาร พบม้าลักษณะพิเศษจึงอยากได้มาครอบครอง
ไปเล่นซนที่ไหนมาจ้ะเด็กน้อย เนื้อ ตัวมอมแมมเปียกปอนไปหมดเลยดูสิ
หลานไปเล่นที่เกาะใกล้ๆมานี่แหละจ้ะท่านตา พอดีหลานไปพบม้าประหลาดตัวหนึ่งเข้า รูปร่างหน้าตาพิสดารมาก มีหนวด มีเกล็ดหางยาว กำลังวังชา มันมากมายนัก หลานอยากได้มาเลี้ยงไว้ แต่มันหนีไปได้จ้ะท่านตา
อืม เห็นทีจะเป็นม้านิลมังกร ม้าที่เจ้าเห็น มีเขี้ยวเป็นเพชร เกล็ดเป็นนิล และลิ้นเป็นปาน มันเป็นลูกผสมระหว่างมังกรและม้า ทำให้รูปร่างประหลาดและมีกำลังมาก
หลานอยากได้ม้านิลมังกรมาเลี้ยงเป็นเพื่อนจังเลยจ้ะท่านตา
ม้าตัว นี้มีฤทธิ์มาก ใช้กำลังจับอย่างเดียวไม่เป็นผล เจ้าต้องใช้อาคมจึงจะจับสำเร็จเด็กน้อย
ท่านตาช่วยหลานจับม้านิลมังกรนะจ๊ะท่านตา
เอ้าก็ได้ ตาจะช่วยเจ้าเอง หลานจงใช้เชือกเส้นนี้คล้องที่คอม้าตัวนั้น จากนั้นเจ้าจะสามารถขี่หลังมันได้ และนำมาให้ตาที่นี่นะ
จ้ะตา ได้ตัวแล้ว ไปกับข้าซะดีๆ เจ้าม้านิลมังกร ตาจ๋าตาจ๋า หลานได้ม้านิลมังกรมาแล้ว นี่ไงจ๊ะท่านตา
ลักษณะดี ใครได้ครอบครอง จะช่วยปกป้อง คุ้มครองและส่งเสริมให้คนผู้นั้นเป็นผู้มีวาสนา หลานจงเลี้ยงดูม้าตัวดีให้ดีนะ
จ้ะตา
สุดสาครดีใจมากที่ได้ม้านิลมังกรมาเป็นของตนเอง ทุกวันสุดสาครจะดูแลม้านิลมังกรเป็นอย่างดี คอยพาไปกินอาหารในทะเลและเล่นด้วยกันเสมือนเป็นเพื่อน ทั้งสองแม้จะต่างเผ่าพันธุ์กันแต่ก็รักใคร่กันเสมือนเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานาน วันหนึ่งพระฤาษีเห็นว่าสุดสาครเติบโตขึ้นสามารถดูแลตัวเองได้ อีกทั้งยังได้เรียนอาคมกับพระฤาษีจนหมดสิ้นแล้ว จึงตัดสินใจบอกสุดสาครเรื่องพระอภัยมณีบิดาที่จากสุดสาครไปตั้งแต่ยังเล็ก
วันนี้ไม่ใช่วันสุนทรภู่อย่างเดียว แต่เป็นวันต่อต้านยาเสพติดอีกด้วย คำขวัญต่อต้านยาเสพติดก็คือ Safe Zone No New Face พื้นที่ปลอดภัยไม่มีคนหน้าใหม่ เพราะคนรุ่นใหม่ไม่ใช้ยาเสพติด ยาเสพติดมีผลร้ายแรง เพราะคนส่วนมากเสียชีวิตให้กับยาเสพติด มันไม่เท่เลยนะครับ ทุกคนอาจจะรังเกียจเราได้ เพราะฉะนั้นพวกเราจะรณรงค์เรื่องยาเสพติดกันนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ